ลูกค้าเราก็จะค้าเข้ากันนะคือลูกค้าจะเก่าแก่เป็นหลักแล้วก็ปากต่อปากตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อพ่อเขาทำไว้ดีมากเลยสู่รุ่นลูกรุ่นพ่อมารุ่นลูกอะไรเงี้ยก็มากันต่อเนื่องกันมาพ่อเลิกแล้วก็มาให้ผมตอนนั้นผมทำงานมาออกจากงานมาประมาณยี่สิบเจ็ดอายุยี่สิบเจ็ดก็มาเริ่มจับงานที่นี่ไปเป็นเซลล์ก่อนสมัยนั้นจบพาณิชย์ก็เลยไปเป็นเซลล์แล้วทีนี้ ที่นี่ไม่มีใครสืบสานต่อไงผมพี่น้องต้องหลายคนเขาก็ไม่เอากันพ่อก็เลยว่าให้เรียกผมกลับมาทำใหม่ๆก็ อุปสรรคใหม่ๆก็คือลูกค้าไม่ค่อยเชื่อมือไม่ค่อยเชื่อมือผมเท่าไหร่เพราะตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่กลับมาทำอ่ะก็นาน ต้องมีห้าปีสิบปีอย่างต่ำอ่ะกว่าลูกค้าจะติดกันนะใหม่ๆผมมาขายก็เหนื่อยนะ ตอนที่พ่อผมไม่ขายแล้วเนี่ยลูกค้ามาโอ้ยไม่เจอพ่อผมไม่กินดีกว่าไม่เจอพ่อผมไม่กินกันก็ เหนื่อยนิดหน่อยละแต่ปัจจุบันนี้ลูกค้าเริ่มเชื่อมือเริ่มอยู่ตัวละ เปิดมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดตอนนี้ผมอายุห้าสิบหกก็ต้องมีประมาณหกสิบขึ้นครับพี่ต้นกำเนิดมาจากพ่อผมเป็นคนเริ่มทำพ่อผมก็เป็นคนจีนเมื่อก่อนเขาอยู่น้ำหลวงต้มเครื่องในเนี่ยต้มเครื่องในวัวเนี่ยจะเป็นของคนไทยคนไทยจะเป็นน้ำดำหมดแทบทุกเจ้าแล้วทีนี้พ่อผมก็มาดัดแปลงเป็นน้ำใสน้ำดำมันก็จะดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่น้ำใสก็จะดูน่าทานหน่อยก็เลยแปลกจากชาวบ้านเขาเขาก็เรียกกันต้มเครื่องในวัวราชบพิตรก็อยู่บริเวณนี้ครับย้ายไปย้ายมาเมื่อก่อนเช่าบ้านเขาอยู่ครับ เราต้มแยกก็คือเราจะต้มแยกเราจะต้มแยกเป็นส่วนๆอย่างเราต้มตั้งแต่ตีสี่ตีสี่เราตื่นมาต้มเนื้อเราจะต้มไว้ต่างหากหม้อหนึ่งน้ำอันนี้คือน้ำน้ำเนื้อเนี่ยมันจะหวานเลยปอดน้ำเนี่ยเราก็ต้มต่างหากเพื่อเอาน้ำดำออกไปน้ำแรกเราจะทิ้งน้ำแรกเราจะไม่เอาพวกปอดไส้ม้ามอะไรเงี้ยเราจะต้มน้ำทิ้งไปก่อนน้ำหนึ่งเพื่อจะเอาให้มันน้ำมันใสออกมาแล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นเองที่เราทำนะเป็นหลักเลยมีกระดูกมีข่าตะไคร้กระเทียมมะกรูดอะไรเงี้ยคือต้มของคนไทยเลยเพียงแต่มาดัดแปลงเป็นน้ำใสเท่านั้นเองต้มเครื่องในวัวนี่ของคนไทยเป็นเครื่องเครื่องไทยๆเลยเครื่องต้มยำแบบนั้นเลยข่าตะไคร้กระเทียมมะกรูดแล้วก็ลูกมะกรูดนั่นแหละรสชาติเราจะออกหวานๆเค็มๆหน่อยหวานน้ำกระดูกกระดูกวัวพี่เป็นคาตั้งอ่ะแล้วเราใส่เกลือแล้วที่เหลือลูกค้าก็จะไปปรุงเองกลิ่นก็หอมพวกเครื่องตะไคร้ต้มยำไงพวกตะไคร้ข่าแล้วก็กลิ่นมันก็จะหอมก็มีกลิ่นเนื้อหน่อย ที่นี่นะหลักๆเราก็จะมีเครื่องในเป็นหลัก อย่างสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเครื่องในเราประมาณแปดสิบเนื้อเราจะยี่สิบเครื่องในเราก็จะมีปอดมีไส้มีม้ามมีกระด้งมีสามสิบกีบมีกระเพาะมีหลอดคอมีน้องนางน้องนางก็เป็นอวัยวะเพศของตัวเมียเหมือนกับเช่นตัวเดียวตัวเดียวก็เป็นอวัยวะเพศของตัวผู้แต่น้องนางเนี่ยนานๆจะมีทีเพราะว่า วัวตัวเมียเขาจะไม่ค่อยฆ่ากันเอาไว้ออกลูกนานๆจะมีทีน้องนางเนี่ย หลักๆก็ต้องเป็นเนื้อเป็นสามชั้นที่นี่สามชั้นมันเนื้อจะหมดเร็วที่สุดเพราะเนื้อเราน้อยที่สุดเนี่ยแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะกินทุกอย่างกันอ่ะก็จะเข้ากันไปอย่างที่เห็นนะนะก็จะหมดไล่ๆกันไป ขั้นตอนสำคัญสำคัญคือต้องสะอาดไว้ก่อนนะ นะอันไหนไม่ดีเราก็เลาะทิ้งเลาะทิ้งอย่างขนาดตัวเดียวเนี่ย เราจะต้องลอกหนังหุ้มมันออกก่อนเลยบางที่เขาอาจจะต้มทั้งอันเลยแต่ของผมจะต้องลอกหนังหุ้มออกก่อนเพื่อเอาสิ่งสกปรกภายในออกให้หมดก็อย่างพวกปอดพวกอะไรเงี้ยเราก็จะผ่าครึ่งก่อนบางทีมันมีเลือดข้างในนั้นเอาออกให้หมดอะไรเงี้ยเน้นสะอาดไว้ก่อนเป็นตั้งแต่สมัยพ่อทำเราก็นั่งดูเขาก็ซึมซับไปเรื่อยๆสอนอะไรให้เราดูเองเนี่ยทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล่ยังไงอะไรก็ดูเขาไปเรื่อยๆเห็นตั้งแต่เด็กอ่ะ ตื่นมาสตาร์ทเริ่มทำเลยตีสี่ได้เวลาก็ขายขายแปดโมงเช้าขายเสร็จจบตอนไหนก็คือตอนนั้นอย่างเงี้ยจบเงี้ยเราก็เลิกจบเร็วจบช้าก็แล้วแต่ลูกค้าอยู่ที่ลูกค้าอุดหนุนถ้าลูกค้าอุดหนุนเยอะก็หมดเร็วแต่หลักๆก็จะประมาณไม่เกินเที่ยงหลักๆนะตอนผมออกรายการใหม่ๆนะเรามีออกหลายรายการอ่ะเปิดแปดโมงนะเก้าโมงผมเก็บร้านบางคนบอกให้ออกคิวบัตรคิวอะไรเงี้ยเขาบอกทำบัตรคิวเดี๋ยวอะไรเงี้ยแต่เราอยากจะอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยคือเก้าอี้ดนตรีอ่ะดูแล้วมันมีมนต์ขลังนะตั้งแต่สมัยพ่อเนี่ยสมัยพ่อ หม่อมหลวงถนัดศรีอ่ะเชลชวนชิมเขาเคยบอกว่าร้านนี้เหมือนเก้าอี้ดนตรีลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งจะสังเกตไหมเมื่อเช้าปับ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 เนี่ยพยายามจะอนุรักษ์ไว้อ่ะก็มีพลาดบ้างแหละแต่รู้มาลูกค้าก็จะสะกิดกัน เขาก็จะรู้กันอ่ะบางคนก็จะสะกิดเฮ้ยฉันมาก่อนนะอะไรเงี้ยเมื่อเช้าเห็นไหมเขาจะยืนกันเป็นคิวเขาจะแบบรู้กันอ่ะแต่ก็มีพลาดแหละคนเราต้องมีพลาดบ้างครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนและลูกค้าที่ยังไม่เคยมาทานต้มเครื่องในวัวแบบโบราณโบราณก็เชิญมาได้ครับยังอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะนะเราก็จะทำให้เหมือนเดิมคุณภาพเหมือนเดิมพยายามทำให้คงที่ที่สุดอ่ะจะไม่เพิ่มของบางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่เพิ่มของ นี่เราก็คิดว่าถ้าเราเพิ่มแล้วเราไม่ได้คุณภาพไง เราเอาคุณภาพดีกว่า ลูกค้าอาจจะรอนานหน่อยอะไรหน่อยบางคนเข้ามาเอ้ยทำไมมันหมดเร็ว เห็นไหมหมดละเพราะถ้าเราเพิ่มเนี่ยแล้วมันไม่ได้คุณภาพเราไม่เพิ่มเราเอาแค่นี้พอก็รักษามาตรฐานไว้อย่างเงี้ยเราไม่อยากเพิ่มไงเพิ่มแล้วเดี๋ยวเรารักษาคุณภาพไม่ได้เอาให้มันคงที่อย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาก็จะทราบดีพี่ว่าเรารักษาคุณภาพตลอด หลังกระทรวงมหาดไทยมาได้ง่ายหลังกระทรวงมหาดไทยเจอเลยหลังกระทรวงนี่ก็คือเจอเลย อยู่หัวมุมหลังกระทรวงมหาดไทยถนนราชประพฤติหลังกระทรวงมหาดไทยครับ ผมหยุดทุกวันอาทิตย์และวันพระใหญ่เป็นหลักเลยวันพระใหญ่เราก็ต้องไปไถ่โคกระบือตามสูตรของเราวันเข้าพรรษาอาสาอย่างเงี้ยจะหยุดกันทั้งครอบครัว โทรมาที่เบอร์นี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ครับโทรข้ามวันก็ได้อะไรได้หมด แล้วก็พิเศษทุกอย่างสอง อ่ะกระเทียมมาแล้วพี่กระเทียมมาแล้ว เอาเลยช้อนกลางมีแล้วเชิญเลย พี่จ๋าสั่งหน่อยนะลอง
อันนี้คือไปไหนเนี่ย
พี่สาวพี่หลวนอ่ะ
อย่างหนึ่ง
อ่ะพี่สาวพี่หลวน
นี่กินตังเอ็นสามสิบกีบ
จะต้องไปทำกี่ไปนี่เสาทุกอย่างอยู่ไหน เยอะอ่ะโอเคครับ ทุกอย่างสองนะ อ่ะเดี๋ยวแบ่งกันหน่อยได้ป่ะได้นะขอบคุณครับพี่ไข่หนึ่ง ไข่ต้องเป็นสามสิบนี่ นี่ก็ต้องเป็นสามสิบ
กระด้งเอ็นสามสิบกีบอยู่นี่ อันนี้ก็มีสามสิบกีบเหมือนกัน
ทุกอย่างไข่หนึ่งพิเศษ
ทุกอย่าง นี่กระด้งเอ็นสามสิบกีบ
สอง พิเศษไข่หนึ่ง น้อยน้ำแกงม่วง เอาไปก่อนเลยไม่เอาคืนนะ แล้วก็พิเศษทุกอย่างสอง ทุกอย่างร้อย
ทุกอย่างพิเศษไป
ไอ้คู่นั้นยกให้เขา
ร้อยหนึ่งไป
พิเศษสองพัน ไปสองเลยพี่ เนื้อเอ็นนะ เนื้อเอ็นพิเศษเจ็ด เนื้อเอ็นสี่ถุงพิเศษ
ดูดิเนี่ยเลือดเป็นเลือดนะได้แค่นี้ ตายเลยแต่ไม่ไม่เจอ พี่มา
ฮะ
โทษเด้อโทษเด้อ
สองห้าห้าพี่ ไม่มีหนู ใส่ถุงเหรอครับ
ใส่ถุงครับ
เอาอะไรครับ
ไม่เอาตัวเดียวกันชามแรกหนักเราพอ
พิเศษทุกอย่าง
พิเศษทุกอย่างถุงหนึ่ง แล้วพิเศษไม่เอาตัวเดียวชาม
อะไรคะ
เหนื่อยไส้ด้งเอ็นตัวเดียว
พี่หมอง
พิเศษนะ